สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกระติกนะครับ เป็นกระติกเก็บอาหารนะครับ สามารถเก็บร้อนได้เก็บเย็นได้นะครับ จากยี่ห้อ Stanley นะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกานะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Adventure All in One Vacuum Food Jar นะครับผม ตัวนี้เป็นสำหรับใส่อาหารโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่อาหารก็สามารถเก็บร้อนได้เก็บเย็นได้นะครับผมกรณีเก็บร้อนเก็บเย็นนะครับ ตัวนี้ก็เก็บร้อนได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เก็บเย็นได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ แต่มันสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะมากนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับ ตัว body นะครับเป็นสแตนเลสสองชั้นนะครับไม่เกิดไอน้ำนะครับ ผมปิดสนิทนะครับ แถมมีช้อนนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ หยิบใช้ได้นะครับ ช้อนก็จะเป็นลักษณะ ด้านหนึ่งจะเป็นช้อนนะครับ ด้านตรงปลายนะครับ เหมือนจะคล้ายๆจะเป็นส้อมนะครับ สามารถ กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้นะครับ หรือเป็นบะหมี่เป็นเกี๊ยวน้ำก็สามารถทำได้ หรือว่าเป็นโจ๊กก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ขนาดของเขานะครับอยู่ที่ สิบแปด ออนซ์นะครับ ผมว่าขนาดที่กำลังพอดีนะครับ ประมาณถ้วยซุป ถ้วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างนะ ด้านในตรงฝานะครับ ก็เปิดออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะ work เลยนะครับ ตรงฝานะครับสามารถใส่อุปกรณ์หรือว่าใส่น้ำดื่มได้นะครับ ฝาก็เป็นสองชั้นนะครับ ด้านในเป็น พลาสติกนะครับ ด้านนอกเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวฝาปิดชั้นหลักนะครับ ก็สามารถ แบ่ง ใส่ กับข้าวได้นะครับ โดยนะครับวิธีใส่กับข้าวนะครับ มันสามารถเปิดออกได้นะครับ เราสามารถแบ่งใส่เป็นพวกกับข้าวหรือว่าเป็นผักได้นะครับ สมมุติว่าเราเป็นโจ๊กเงี้ยครับ ก็ใส่โจ๊กด้านในนะครับ ด้านบนก็จะเป็นผักได้นะครับ ผมก็จะมีฝาปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแยกออกมาเราก็สามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้นะครับ ใส่น้ำดื่มนะครับ เป็นผักนะครับ สามารถทำเป็นจานได้นะ ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ เป็นช่องโล่งๆนะครับ ก็สามารถใส่อาหารได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเป็นเย็น สามารถใส่ได้ทั้งสองแบบนะครับผม ด้านข้างนะครับ ก็จะมีห่วงคล้องมาให้สำหรับคล้อง carabiner หรือว่าไว้แขวนนะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ เป็นผนังสองชั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะ work มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกชอบนะครับ เหมือน ตัวใส่อาหารทั่วไปนะครับ แต่ก็มีแอบมีฟังก์ชันนะครับ เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจนะครับ ก็สามารถ นำอาหารไปพกไปที่ทำงานนะครับ หรือว่าเป็นนักเรียนก็เอาไปกินที่โรงเรียนได้นะครับ ผมลองดูนะครับ หากใครสนใจนะครับ ตัว กระติกเก็บอาหารนะครับ จากยี่ห้อเวนไฟเป็นแบรนด์จากสหรัฐอเมริกา สามารถติดต่อสอบถาม